วันนี้ผมมีกีตาร์แปลกๆมาให้ดูกันอีกแล้วครับ หลังจากที่เราเคยคุยกันเรื่องกีตาร์ไม่มีเฟรต กีตาร์ที่ตัวทำจากเหล็ก และกีตาร์สองสายไปแล้วนะครับ วันนี้ผมมีนี่เลยครับ กีตาร์สองคอครับ คอเดียวก็เล่นกันจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ มีทั้งสองคอจะเล่นยังไงครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ สวัสดีครับทุกคนผมพีนะครับ วันนี้มีกีตาร์แปลกๆมาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ นี่คือกีตาร์สองคอนะครับโหอย่างที่บอกไปเลยเนาะคอเดียวก็ฝึกกันไม่หวาดไม่ไหวอยู่แล้วนะครับแล้วมีสองคอ จะเล่นอะไรนะครับ แล้วมันต่างกันยังไงทำไมจะต้องมีสองคอเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงเคยเห็นกีตาร์สองคอกันมาบ้างแล้วนะครับ ผมจะเห็นบ่อยๆก็คือเวลาดูวง The Eagle เล่นสดนะครับ แสดงสด โดยเฉพาะเพลงในตำนานอย่างเพลง Hotel California เนี่ยครับ เราจะเห็นตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับที่ don felder จะใช้เป็น Gibson สองคอนะครับ คอบนน่ะมันจะเป็นกีตาร์สิบสองสาย คอล่างจะเป็นกีตาร์หกสายแบบธรรมดาเลยนะครับ อย่างที่เคยคุยกันไปในตอนกีตาร์สิบสองสายนะครับว่าเพลง Hotel California เนี่ยมันถูกบันทึกเสียงด้วยกีตาร์สิบสองสายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอนไปเล่นสดเนี่ยจะต้องเอาสิบสองสายมาเล่นตรงท่อน intro แล้วท่อนกลางๆเพลงเนี่ยจะต้องสลับไปเล่นลายที่เป็นกีตาร์ไฟฟ้าหกสายเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนกีตาร์วุ่นวายใช่ไหมครับ don felder ก็เลยเอากีตาร์สองคอมาใช้นะครับเพราะจะได้สามารถเล่นสิบสองสายที่คอบนได้เลย แล้วก็พอจะเล่นเป็นกีตาร์หกสายเนี่ยก็สลับมาเล่นคอล่างได้นะครับเราก็จะเห็นว่ากีตาร์สองคอเนี่ยโดยมากนะครับสองคอมันจะไม่เหมือนกัน อย่างตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยคอล่างเนี่ยก็เป็นหกสายธรรมดา แต่คอบนเป็นหกสายแต่เป็น fretless นะครับซึ่งมันอาจจะดูแปลกหูแปลกตานะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ของใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเราย้อนไปในประวัติศาสตร์เนี่ยตั้งแต่ประมาณปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ก็มีกีตาร์สองคอขึ้นมาแล้วครับแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยคือด้านล่างเนี่ยมันเป็นกีตาร์หกสายนะครับแต่ด้านบนเนี่ยคอเป็น fretless นะครับแล้วก็หลายๆตัวเนี่ยมีสายถึงเก้าสายนะครับและสายบนๆเนี่ยหลุดออกนอกคอไปด้วยซ้ำนะครับคือจะไม่มี fingerboard ให้กดเลยนะครับเขาก็คงใช้ดีดเป็นสาย bass สายเดียวเป็นเสียง bass อย่างเดียวนะครับก็คงเล่นคล้ายๆพวกฮาร์ปเลยนะครับก็คือสายนั้นเล่นได้โน้ตเดียวนะครับไม่สามารถที่จะกด ลงบน fingerboard เพื่อเปลี่ยนระดับเสียงได้นะครับซึ่งกีตาร์ประเภทนี้ก็มีชื่อเรียกว่า contraguitar เราก็จะเห็นว่ากีตาร์ที่เราเล่นกันอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีรากฐานมีวิวัฒนาการมาจากเครื่องดนตรีในยุคคลาสสิกนะครับรวมถึงกีตาร์ fretless อย่างที่เคยคุยไปใน อี พี เรื่องกีตาร์ fretless ด้วยนะครับพอดนตรีวิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเครื่องดนตรีก็พัฒนาตามมาเพื่อตอบสนองความต้องการของนักดนตรีในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับหรือถ้ามีนักดนตรีคนไหนสักคนที่เขามีโจทย์เฉพาะของเขานะครับเขาอาจจะไปสั่งทำเครื่องดนตรีที่มันสามารถตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการของเขาได้นะครับและถ้าวันหนึ่งดนตรีที่เขาเล่นเนี่ยได้รับความนิยมและเขาดังขึ้นมาเนี่ยบริษัทใหญ่ๆก็จะเริ่มผลิตเครื่องดนตรีลักษณะนั้นออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการในตลาดนะครับเพราะฉะนั้นกีตาร์สองคอเนี่ยหลักๆที่เรามักจะเห็นบ่อยๆนะครับก็จะเป็นกีตาร์คอหนึ่งเป็นหกสายอีกคอหนึ่งเป็นสิบสองสายนะครับก็มีหลายๆยี่ห้อเลยที่ทำแบบนั้นนะครับมี Gibson มี Rickenbacker นะครับที่เราเห็นกันบ่อยๆและนอกจากมือกีตาร์แล้วนะครับมือ bass ก็ยังเล่น bass สองคอด้วยเหมือนกันนะครับโดยคอหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็น bass สี่สายอีกคอหนึ่งอาจจะเป็นกีตาร์หกสายหรือกีตาร์สิบสองสายก็ได้หรือมันอาจจะเป็น bass สี่สายสองคอเลยแต่เขาอาจจะตั้งสายไม่เหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับบางตัวก็อาจจะเป็น bass ธรรมดาคอหนึ่งนะครับอีกคอหนึ่งอาจจะเป็น bass fretless นะครับและในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีมานี้นะครับเราก็จะเริ่มเห็นกีตาร์สองคอที่มีองค์ประกอบของสองคอที่มันเริ่มขยายกว้างออกไปนะครับมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเพื่อตอบสนอง ความต้องการของคนเล่นที่ต่างกันมากขึ้นนะครับ อาจจะมีคอหนึ่งเป็น หก สาย อีกคอหนึ่งเป็น หก สายแต่เป็นบาริโทนเพื่อจูนเสียงได้ต่ำกว่าเดิมนะครับ มี scale range ที่ยาวกว่า หรือว่าคอหนึ่งเป็น หก สาย อีกคอหนึ่งเป็น เจ็ด สาย อาจจะเป็น หก สายเหมือนกันธรรมดา สอง คอเลยก็ได้แต่ตั้งสายไม่เหมือนกันนะครับ ผมลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับว่าคอหนึ่งอาจจะเป็น Standard E นะครับจูนสายปกติ แต่อีกคอหนึ่งเนี่ยอาจจะจูนเป็น Drop D เอาไว้ มันก็ทำให้เราสามารถที่จะเล่นสอง tuning ได้ในเพลงเดียวโดยไม่ต้องเปลี่ยนกีตาร์นะครับหรือว่าหลายๆคนก็อาจจะใช้กีตาร์สองคอตัวเดียวยาวทั้งโชว์ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วถึงจุดหนึ่งนะครับสองคอมันก็ไม่พออีกต่อไปนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นกีตาร์ที่เป็นรูปหัวใจของ Steve vai นะครับที่มี สาม คอด้วยกันนะครับ ซึ่ง Steve vai เอากีตาร์ตัวนี้มาเล่นสมัยที่เล่นอยู่กับ David lee roth นะครับอดีตนักร้องนำของ Van Halen นะครับกีตาร์หัวใจเนี่ยก็จะมี สอง คอเหมือนเหมือนอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีอีกคอหนึ่งพุ่งออกมาจากทางขวาตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลดูเนี่ยก็จะมีคอหนึ่งที่เหมือนเป็นคอหลักที่เขาเล่นเป็นปกติจูนสายเป็นปกตินะครับ อีกคอเนี่ยเขาอาจจะจูนสายเป็น open ไว้นะครับ ก็คือดีดออกมาเนี่ยเป็นคอร์ดอะไรสักคอร์ดหนึ่งเลย แล้วก็เราจะเห็นภาพที่ Steve vai เนี่ยใช้มือจิ้มอยู่บนคอนี้นะครับ โดยที่มี capo คาดเอาไว้ ผมคิดว่าเขาก็คงจะจูนคอฝั่งนี้เนี่ยไว้เป็นคอร์ดอะไรสักคอร์ดนึงครับ และใช้ capo เลื่อนคีย์เอาแล้วเขาก็สามารถที่จะจิ้มสายลงไปเพื่อเกี่ยวออกสลับกับสายเปิดเพื่อเล่นในคีย์ต่างๆ ได้นะครับ ก็ในยุคถัดมานะครับ Steve vai ก็จะมีกีตาร์สามคออีกตัวหนึ่ง หน้าตาก็จะคล้ายๆ Jem สีขาวของเขาแต่มี สาม คอนะครับ คอหนึ่งเนี่ยเป็น สิบสอง สาย คอหนึ่งเป็น หก สายปกติ แล้วก็คอล่างสุดเนี่ยเป็น fretless นะครับ และถ้า สามมันยังไม่มากพอนะครับ สี่คอก็มีครับ Michael Angelo batio นะครับสุดยอดมือกีตาร์สายปั่นเนี่ยมีกีตาร์สี่คอนะครับซึ่งก็จะไขว้กันเป็นกากบาทเลยครับคือ Michael Angelo batio เนี่ยเขาสามารถเล่นกีตาร์ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับแล้วก็จุดหนึ่งเนี่ยเขาก็เริ่มเล่นประสาน สอง มือพร้อมกันนะครับโดยกีตาร์สองคอของเขาก็จะเป็นกีตาร์มือขวาคอหนึ่งนะครับมือซ้ายคอหนึ่งแล้วเขาเล่นไปพร้อมกันแล้วเมื่อ สอง มันยังไม่พอมันยังไม่สาแก่ใจนะครับเขาก็เลยทำเป็นกีตาร์สี่คอครับโดย Michael Angelo เนี่ยก็จะเล่นคอนี้บ้าง คอนี้บ้าง คอนี้บ้าง แล้วก็คอนี้บ้างและหลายๆครั้งเขาก็จะประสานเล่นประสานกันนะครับแต่ในโจทย์การใช้งานของ Michael Angelo batio เนี่ยมันเป็นเรื่องของการโชว์มากกว่านะครับในมุมมองของผมนะคือมันทำให้เราดูแล้วแบบมันตื่นตาตื่นใจมากกว่าการเล่นกีตาร์ธรรมดาแต่มันไม่ได้มีปัจจัยเรื่องประเภทของกีตาร์เข้ามานะครับคือทุกคอเนี่ยมันคือกีตาร์หกสายธรรมดาเหมือนกัน แต่ว่ามันทำให้เขาสามารถดีไซน์โชว์ให้ดูน่าตื่นตาตื่นใจได้มากๆเลยนะครับแล้วถ้าสี่คอว่าเยอะแล้วนะครับ มันมีเยอะกว่านั้นนะครับกีตาร์ห้าคอครับ เป็นของคุณ rick neilsen จากวง cheaptrick นะครับ เป็นกีตาร์ห้าคอเรียงกันนี่แบบยาวเป็นเป็นพืชเลยครับ กีตาร์ห้าคอของ rick neilsen เนี่ยก็จะมีคอหนึ่งเป็น สิบสอง สายนะครับ คอหนึ่งเป็นกีตาร์หกสาย แต่ว่าเป็น bridge แบบ Floyd Rose นะครับ แล้วก็มีอีก สอง คอที่เป็น หก สายธรรมดานะครับ แล้วคอสุดท้ายเป็น fretless นะครับ ถ้าจะเล่นกีตาร์แบบนี้นะครับ นอกจากจะเล่นกีตาร์ได้แล้ว น่าจะยังต้องไปฟิตเนสเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ เพราะว่ากีตาร์มันน่าจะหนักมากๆเลย และกีตาร์ที่มีมากกว่าหนึ่งคออีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยผ่านหูผ่านตา และมันถูกบันทึกอยู่ในหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของดนตรีโลกนะครับ ก็คือ Picasso Guitar ซึ่งเราจะเห็น Pat Metheny เอามาเล่นบ่อยๆนะครับ Picasso Guitar เนี่ยถูกออกแบบโดยคุณลินดาแมนเซอร์นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่สิบสอง สายด้วยกันนะครับ แต่ลักษณะการเอาไปเล่นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนส่วนผสมของกีตาร์ กับพวกฮาร์ปอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีคอหนึ่งที่เหมือนเล่นเป็นกีตาร์ปกติ แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยใช้งานลักษณะคล้ายๆเป็นฮาร์ปมากกว่านะครับ ก็คือดีดกลุ่มโน้ตออกมาจะเป็นคอร์ดหรือเป็น single note แต่ละโน้ตของแต่ละสายนะครับ ถ้าใครสนใจลอง search ใน YouTube ดูก็ได้นะครับ จะมีคลิปที่แพทแมทเทนี่เนี่ยเอามาเล่นอยู่หลายคลิปเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็อาจจะมีพวกกีตาร์ที่มีมากกว่าหนึ่งคอแต่เป็นลักษณะที่เป็นไฮบริดแล้วหรือเอาไปผสมกับเครื่องดนตรีอื่นๆนะครับ เช่นคอหนึ่งอาจจะเป็นกีตาร์อีกคอหนึ่งอาจจะเป็นพวกแมนโดลินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้มาที่กีตาร์ตัวนี้ที่ผมถืออยู่นะครับ ตัวนี้คือกีตาร์ยี่ห้อ Vigier นะครับ เป็นรุ่น Double Foot ซึ่งมันเป็นรุ่น signature ของคุณ ron thal นะครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันในนาม bumblefoot นะครับ ron thal เนี่ยก็เป็นมือกีตาร์ที่เคยเล่นอยู่กับ Guns N' Roses ด้วยนะครับ เราก็จะเห็นเขาเอากีตาร์ fretless นะครับออกมาเล่นตอนที่ stage เนี่ยกำลังเคลื่อนเปียโนเข้ามาให้ Axl Rose นะครับเขาจะเล่นเพลง Pink Panther Theme เนี่ยบนกีตาร์ที่เป็น fretless นะครับ และในปัจจุบันนะครับ Ron Thal เนี่ยก็เล่นอยู่กับวง Son of Apollo นะครับที่มี Billy Sheehan เล่นอยู่ด้วยนะครับเขาก็ใช้กีตาร์ signature ของเขาตัวนี้นะครับรุ่น Double Foot เนี่ยเล่นในโชว์ของ Son of Apollo ด้วยนะครับ Ron Thal เนี่ยก็เป็นหนึ่งในมือกีตาร์ที่ผมรู้สึกว่าเขาโคตรเก่งเลยเก่งมากๆเลยนะครับนอกจากจะเก่งแล้วเขายังมีเอกลักษณ์กับกีตาร์ประหลาดๆด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นไอ้กีตาร์ที่เหมือนเป็นชีสโดนกัดนะครับ ก็เป็นกีตาร์ของคุณ Ron Thal เหมือนกันนะครับ ตัวนั้นเนี่ยมันชื่อว่า Swiss Cheese Guitar นะครับ จริงๆกีตาร์ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นกีตาร์รุ่น Roadster ของ Ibanez นะครับ ซึ่งรอนใช้กีตาร์ตัวนี้มาตั้งแต่แบบวัยรุ่นเลยนะครับ แล้วเขาก็คันไม้คันมือครับ เห็นพ่อมีสว่านอยู่เต็มไปหมดเลยเอาสว่านมาเจาะรูนะครับบนตัวกีตาร์ของเขาให้มันแหว่งแหว่งแหว่งเหมือนชีสที่โดนแทะครับ แล้วก็ทำสีออกมาให้มันเหมือนกับชีสเลยนะครับ เขาใช้กีตาร์นั้นนะมาจนกระทั่งมาเจอกับกีตาร์ Vigier นะครับ แล้วก็ Vigier ก็ทำกีตาร์ที่เป็นชีสโดนแทะให้เขาอีกตัวหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็ใช้แต่ Vigier ยี่ห้อนี้มาตลอดเลยนะครับกีตาร์อีกตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือตัวที่ชื่อว่า The Flying Foot นะครับกีตาร์ตัวนั้นก็จะเป็นรูปเท้าเลยครับแต่ว่าทางส้นเท้าเนี่ยจะดูเหมือนเป็นเป็นลายเหมือนเป็นผึ้งนะครับและที่สำคัญมีปีกด้วยครับมันถึงได้ชื่อว่ากีตาร์ Flying Foot นะครับแล้วมันมีกลไกเจ๋งๆอยู่ด้วยนะครับคือถ้าเราขยับคันโยกเมื่อไหร่นะครับปีกที่เท้าเนี่ยมันจะบินได้ครับมันจะขยับได้นะครับกีตาร์ตัวนั้นเจ๋งมากเลยนะครับแต่หลังๆมานี้ก็จะไม่ค่อยเห็นเขาเอา สอง ตัวนั้นมาใช้แล้วครับเขาก็จะใช้เป็น Vigier ที่เป็น signature ของเขาที่มีทั้งแบบ หก สายนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่เป็น Double Foot และอย่างที่เราเคยคุยกันไปใน อี พี เรื่องกีตาร์ fretless นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่คุณ Patrice Vigier เนี่ยซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นคนที่ออกแบบพัฒนากีตาร์ Vigier ขึ้นมานะครับเขาทำให้กีตาร์ fretless เนี่ยมันสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นใช้ได้จริงกับดนตรีในปัจจุบันนะครับถ้าใครสนใจก็ลองกลับย้อนกลับไปดู อี พี เรื่อง fretless ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ แต่นอกจากนวัตกรรมที่เขาคิดค้นให้กับกีตาร์ fretless แล้วเนี่ยในส่วนอื่นๆของกีตาร์ธรรมดานะครับคือ Vigier เป็นรุ่นกีตาร์ธรรมดาธรรมดาก็มีนะครับหกสายธรรมดาก็มี ซึ่งกีตาร์หกสายธรรมดาของ Vigier เนี่ยก็เป็นกีตาร์ที่ดีมากๆเช่นกันนะครับตอนที่อาจารย์แจ็คธรรมรัตน์ไปประกวดกีตาร์ไอดอลที่อังกฤษนะครับแล้วก็ชนะกลับมาเนี่ยตอนนั้นอาจารย์แจ็คก็ใช้กีตาร์ Vigier เหมือนกันนะครับนวัตกรรมที่คุณ Patrice Vigier เนี่ยเอามาใช้กับกีตาร์ของเขานะครับก็จะมีที่เห็นชัดๆเลยก็คือมี zero fret นะครับเนี่ย fret ศูนย์นะครับ การที่มีเฟรตศูนย์นะครับเหมือนกีตาร์ยิปซีที่เราเคยคุยกันไปใน อี พี เรื่องยิปซีกีตาร์นะครับนอกจากจะทำให้เสียงแบบสายเปิดนะครับมันเหมือนกับเสียงที่กดสายแล้วเนี่ย zero fret หรือเฟรตศูนย์เนี่ยมันยังทำให้สามารถที่จะตั้ง action ของสายลงไปได้ต่ำมากๆด้วยนะครับเพราะเราสามารถคุมความสูงต่ำของ action ได้ด้วยเฟรตที่ศูนย์เนี่ยแหละครับและด้วยความที่มันเป็นเหล็กอะครับมันจะสึกหรอยากกว่ากระดูกหรือว่าวัสดุที่เป็นตระกูลพลาสติกที่ถูกออกมาใช้ทำ nut นะครับอันนั้นคือเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะสึกไปเรื่อยๆพอมันสึกปุ๊บเนี่ยสายก็จะค่อยๆเตี้ยลงใช่ไหมถึงจุดหนึ่งสายก็จะ bust fret นะครับแล้วเราก็อาจจะต้องเปลี่ยน nut นะครับแต่พอมันเป็นเฟรตศูนย์ซึ่งมันเป็นเหล็กแทนเนี่ยมันก็จะมีอายุใช้งานที่ยาวนานกว่า nut ที่เป็นกระดูกหรือว่าเป็นพลาสติกและกีตาร์ Vigier เนี่ยจะไม่มีที่ไขคอนะครับเพราะคอเนี่ยมันแข็งแรงมากๆจนแทบจะไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับคุณ Patrice Vigier เนี่ยได้สร้างระบบที่เรียกว่า เก้าสิบ สิบ ขึ้นมาครับคือเขามองว่าไม้เนี่ยมันก็จะมีความนิ่มประมาณหนึ่งนะครับและยิ่งถ้าเจอสภาพอากาศร้อนชื้นสลับไปเย็นอะไรอย่างเงี้ยไม้ก็จะมีการเคลื่อนตัวนะครับเขาก็เลยทำการฝังแท่งคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคอไอ้คาร์บอนไฟเบอร์ตัวนี้ก็จะไปเป็นดามเป็นโครงไว้ในคอนะครับทำให้คอมันมีความแข็งแรงมากๆแล้วก็แทบจะไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับและเมื่อไม้คอมันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้สามารถส่งผ่านแรงสั่นสะเทือน จากสายไปที่ลำตัวได้ดีขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็อย่างตัวคันโยกของทาง Vigier นะครับ ปกติชุดคันโยกเนี่ยมันจะมีเสาคันโยกใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีบริเวณหนึ่งของ bridge เนี่ยที่ถูกปาดให้มันบางลงเพื่อเป็นจุดที่จะไปล็อกอยู่กับเสาหรือสัมผัสอยู่กับเสานะครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันทำให้การโยกมันอาจจะไม่เสถียรมาก แล้วก็ถ้าโยกไม่ดี bridge มันอาจจะหลุดออกมาจากเสาได้นะครับ ทาง Vigier ก็ออกแบบใหม่ครับ การยึด bridge เข้ากับเสาคันโยกเนี่ยเขาจะใช้เป็นเหล็กแท่งหนึ่งนะครับ สอดทะลุผ่านตลับลูกปืนเข้าไปในเสาคันโยกแทนนะครับ ซึ่งวิธีนี้มันจะทำให้คันโยกมันโยกได้ลื่นกว่ามีเสถียรภาพกว่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนวัตกรรมที่ทาง Vigier เนี่ยใส่เข้ามาในกีตาร์ของเขานะครับ ทีนี้ไอ้กีตาร์สองคอแบบนี้มันจะเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอ set up อุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราเอามาลองให้ดูครับ set up เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ มันมี output jack อันเดียวนะครับ คือทั้งสองคอเนี่ยมันจะถูกเอามารวมกันนะครับ ด้วยไอตัว toggle สามทางตัวนี้นะครับ กีตาร์หลายคอแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันอาจจะมีการออกแบบวงจรไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าทั้งสองคอเนี่ยถูกเลือกสลับใช้หรือใช้พร้อมกันได้ด้วยไอ้ toggle ตัวนี้แล้วก็ออก output jack อันเดียวเข้าแอมป์ไปเลยนะครับ ถ้าเราตบมาที่ตำแหน่งล่างเนี่ยก็คือจะใช้คอล่าง ซึ่งเล่นเหมือนกีตาร์หกสายธรรมดาเลยนะครับ มี volume หนึ่งอันนะครับของตัวคอล่างแล้วก็ selector ห้าทางนะครับ อันนี้เป็นตัว bridge นะครับ ต่อมาก็เป็นตัว neck เหมือนกีตาร์ธรรมดาแล้ว ครับแก๊กสองนะครับเป็นปิกอัพสองตัวรวมกันแต่ว่าเป็น out of phase นะครับ แก๊กสามนะครับเป็นปิกอัพสองตัวพร้อมกันเป็น in phase นะครับ และแก๊กสี่นะครับจะเป็น humbucker ตัว bridge แต่ถูก split เป็น single coil นะครับ แล้วก็แก๊กห้านะครับก็เป็น humbucker ตัว bridge เหมือนที่ลองไปตอนแรกนะครับ เพราะถ้าปิด volume ไปมันก็ไม่มีเสียงนะครับแล้วถ้าเราตบ toggle ขึ้นมาที่ตัวบนนะครับมันจะมาใช้ volume ตัวบนแล้วก็ selector อันนี้แล้วนะครับเพื่อคุมเสียงจากกีตาร์คอที่เป็น fretless นะครับคอ fretless นะครับเขาจะตั้งจากโรงงานมาเนี่ยให้เสียงต่ำลงกว่าคอปกติอยู่เสียงหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมเล่น A นะครับที่คอล่างนะครับพอมาคอ fretless ผมต้องเล่นเป็นคีย์ B แทนนะครับเพื่อจะให้มันเสียงเป็นคีย์เดียวกันนะครับ เพี้ยนๆนิดนึงนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับแล้วก็ selector ก็ใช้เหมือนคอล่างเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้ทั้งสองคอพร้อมกันได้นะครับโดยตบไอ้ toggle สามทางเนี่ยไว้ตรงกลางมันก็จะดังทั้งสองคอเลยนะครับ เราใช้วิธีปิด volume เอาก็ได้นะครับ เราก็อาจจะหาไอเดียที่จะเอาสองคอมาเล่นพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมลองมั่วๆดูนะ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเราเล่นสดแล้วให้เพื่อนในวงอีกคนเนี้ยมาเล่นคอหนึ่งให้เราเราเล่นอีกคอหนึ่งไปพร้อมกันก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นโชว์ที่น่าจะดูและน่าสนุกดีนะครับ หรือถ้าใครลองคิดเล่นๆนะครับ อาจจะทำเป็น kill switch ก็ได้นะครับ เช่นปิด volume คอบนไว้นะครับ แล้วก็ อะไรแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วกับรุ่นนี้นะครับ มันไม่ต้องทำแบบนั้นนะครับเขามี kill switch ให้มันแล้วด้วยครับ ปุ่มตัวนี้นะครับ จิ้มลงไปแล้วมันจะเป็น kill switch ครับ ซึ่งพอมันเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ มันสามารถจิ้มได้เร็วกว่าเราตบสวิตช์นะครับ ถ้าใครได้ดูคุณ ron thal เล่นเนี่ยเขาจะเล่นอะไรประมาณนี้แหละครับ มีการใช้ kill switch มีการสลับอะไรไปมานะครับ แบบเป็นการเล่นกีตาร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก แล้วเขาเป็นคนที่เล่นเพราะมากๆนะครับ และอีกอันหนึ่งครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า thimble ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย วิธีใช้นะครับ เอานิ้วก้อยจิ้มลงไปครับ แล้วเกี่ยวมันขึ้นมาครับ มันคือถ้วยเหล็กครับ ซึ่งในรูนี้จะมีแม่เหล็กอยู่นะครับ เมื่อเวลาเราใช้เสร็จแล้วจะเก็บเข้าไปเนี่ย เอานิ้วแตะเข้าไป มันจะดูดเข้าไปเลยนะครับ ก็ไม่หล่นหายแน่นอนนะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้ thimble เนี่ยเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ เขาเอาไว้จิ้มสายที่มันเลยเฟรตยี่สิบสี่ไปแล้วครับ แบบนี้ครับ เพราะปัญหาเฟรตไม่พอจะหมดไปครับ สมมติว่าผมเล่น ก็จะสามารถทำไอ้อะไรแบบนี้ได้นะครับ แต่ผมทำได้แค่นี้แหละครับ ถ้าไปดูron thal เล่นเนี่ย มันจะตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ เขาสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์จากไอ้สิ่งนี้ได้นะครับ แล้วเขาเล่นกับคอที่เป็น fretless ด้วย หลังจากที่ได้นั่งลองเล่นมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกคือมันไม่ได้เล่นยากอย่างที่คิดนะครับ จากที่ผมเคยดูมือกีตาร์คนอื่นเล่นมาทั้งแสดงสดหรือนั่งเล่นโดยเฉพาะดูคุณron thal เล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเล่นยากนะ พอวางลงบนตัวแล้วน่าจะแบบมันน่าจะไม่ถนัดทั้งสองคอครับ แต่พอลองมาเล่นจริงๆแล้วเออมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้หนักจนรู้สึกว่าเล่นไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ผมลองชั่งน้ำหนักดูเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าจุดสอง กิโลนะครับ มันหนักกว่ากีตาร์ปกติ แต่เมื่อเทียบกับขนาดมันนะครับ พอเรายกดูแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ ก็สนุกดีนะครับ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปดูที่เว็บของ Vigier Guitar เลยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากสอบถามตัวแทนประเทศไทยเนี่ยก็คือ Vigier Thailand นะครับ ก็มี Facebook Vigier Thailand หรือว่าทาง gtnova นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Vigier ในประเทศไทยนะครับ ไลน์ gtnova สวยงามอลังการเท่มากเลยนะครับ เดี๋ยวต้องขอลองสะพายยืนเล่นสักหน่อยนะครับ ว่าจะรู้สึกยังไงนะครับ ยังไงผมขอตัวไปสนุกต่อก่อนนะครับ แล้วยังไงมีกีตาร์แปลกๆเดี๋ยวเอามาถ่ายให้ดูกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ